คุณมีเอากระดาษมาวางไว้แบบนี้แผ่นบางๆมากๆเลยค่ะ จะเอาเหรียญอันนี้วางลงไปหนูคิดว่าไงคะ
ไม่ตก
ใครคิดว่าตก
ไม่ตก
ใครคิดว่าเหรียญจะตกลงไปบ้าง
ไม่ตกไม่ตก
คุณลองปิดพัดลมให้คุณมิ้นหน่อยลูก ใครคิดว่าเหรียญจะไม่ตก คิดว่าเหรียญจะไม่ตกใช่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันขอลอง หนึ่ง สองสาม
หล่น
กระดาษแผ่นบางแค่นี้เองค่ะยังไงก็ร่วงอยู่แล้ว
มันต้องวางเบา
มันต้องวางเบาๆ พี่ดิวจะลองวางดูไหมคะ ไม่รู้ว่ามันไม่พี่ดิวกำลังคิดว่ามัน พี่ดิวกำลังคิดว่ามันเกี่ยวกับน้ำหนักมือที่เราวางลงไปใช่ไหมคะงั้นพี่ดิวลองลงมาวางเบาๆใช้เหรียญนี้ก่อนนะคะ ทีนี้เกี่ยวกับน้ำหนักมือไหม
แล้วหนูมั่ง
แล้วเนี่ยเรามีกระดาษอยู่แผ่นเดียวเราจะทำยังไงดีให้มันรับน้ำหนักได้ๆคิดว่ายังไง
ก็วางช้าๆช้าช้า
ลองดูบ้าง
ช้าลองด้วย ลองได้ ลองด้วย
แล้ว
โอ๊ย นี่จะง่าย
ยังได้อยู่ไหม
ง่ายเนี่ย
น่าจะได้อยู่ไหม
ได้
หนึ่ง
สอง สาม
ทำไงดี ก็ต้องต่ออีกเหรอ งั้นหนูไปลองต่อกันเองดีกว่าคุณมิ้งแนะนำให้ได้แค่นี้แหละมีข้อแม้ว่าให้กระดาษได้แค่แผ่นเดียวจะไปทำยังไงดีให้มันรับน้ำหนักได้